แพนด้า
นู่นไงเห็นไหม
รถชนแพนด้า
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
โอ้ แพนด้าหายเพราะพลุปีใหม่แท้ๆ
กุ๊กกุ๊กฉันว่าแพนด้าไปไม่ไกลจากตรงนี้เยอะหรอก
โอ้ยแพนด้า แพนด้าอยู่ไหน อะไร
อะไร
ฉันเจอวัวถูกรถชนน่ะ
วัวถูกรถชน
หรือว่าวัวนาปกติหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
มันเป็นตัวสีขาวดำอ่ะตัวเท่านี้
เฮ้ยแพนด้าแน่นอน100%รีบไปดีกว่า
ใช่
ตามฉันมา
แพนด้า
ไปไหนอะ
โดนรถชนไปยังไงบ้างอะแพนด้า
เฮ้ยตรงที่รถจอดตรงนู้นหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
ใช่เฮ้ย แพนด้า เฮ้ย เฮ้ย
นู่นไงเห็นไหม
รถชนแพนด้า หนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยกุ๊กกุ๊ก
รีบไปเร็ว นี่ไง มีเลือดด้วย
แพนด้า ทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วคนเมื่อกี้ที่ขับรถไปอ่ะเขาชนแล้วหนีใช่ไหมอ่ะ
อุ้ยใช่ขับหนีไปแล้วกุ๊กกุ๊ก
ไอคนชนอ่ะมันชั่วมากเลยอ่ะฉันต้องเอาไปด่าแล้วอ่ะ
เร็วไม่ให้มันรับผิดชอบเลยนะ ฝรั่งฝรั่งเฮ้ยระวังนะอันตราย
โอ้ย ทำไงอะกุ๊กกุ๊ก อุ้ยรีบพาไปโรงพยาบาลก่อนไหมอะ โอ้ยเลือดออกเยอะเลยอะ ทำไมกุ๊กกุ๊กกลิ่นเลือดมันแรงเหรอ
ทำไมกลิ่นแปลกๆอ่ะ
โอ้ยกลิ่นเลือดหรือเปล่ากุ๊กกุ๊กมันแรงหรือเปล่า หืม กลิ่นมันแบบเหมือนแบบที่กินกับเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยกุ๊กกุ๊กกินเลือดเหรอ
เฮ้ยนี่มันซอสมะเขือเทศนี่
ฮะ ซอสมะเขือเทศ
เฮ้ยมันจะไป ซอสมะเขือเทศได้ไงมันต้องเป็นเลือดชัดๆเลยก็แพนด้าไม่ขยับแบบเนี้ยแพนด้า
แพนด้าแพนด้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า แพนด้านอนทับ ซอสมะเขือเทศตรงนี้ไม่ได้โดนรถชน
ซอสมันแตกมา
กระเด็นมาข้างหลัง เดี๋ยวนะ
ฉันไปคุยกับคนชนมาแล้ว
ฮะว่าไง
เขาอะไม่ได้ชนแพนด้า เขาอะขับรถมาใช่ไหมแพนด้าเนี่ยวิ่งมาชนใส่รถเขาแล้วก็วิ่งแล้วก็นอนเล่นตรงนี้อะ
นอนเล่น
นอนเล่น
เดี๋ยวนะ แพนด้า
ไหนอะ
แพนด้า เต็มมือเลย
โอ้
โอ้
เอ้า นี่ไง ซอสมะเขือเทศ
ตัวต้นเรื่อง
เต็มมือฉันเลยกุ๊กกุ๊ก
ไหน เฮ้ยเอาอย่าให้ฝรั่งดมสิ
ไหน โอ้ย กินกับแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าเนี่ยแซ่บเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า
เฮ้ยเปื้อนด้วยเฮ้ยแล้วทำไมถึงแพนด้าถึงหนีออกจากบ้านแบบนี้ล่ะเฮ้ยหนีพลูก็ไม่ใช่อ่ะเพราะถ้าหนีพลูก็ต้องตกใจไง
โอ้ยกุ๊กกุ๊กแต่ฉันได้ยินมาว่าหน้าเนี้ยน้องหมาน้องแมวอ่ะเขากำลังอยู่ในช่วงหาคู่นะกุ๊กกุ๊ก
ฤดูผสมพันธุ์เหรอ
ใช่
เฮ้ยโอ้ยจริงด้วย โอ้ปลายฝนต้นหนาวเฮ้ยช่วงหน้าหนาวนี่เฮ้ยโอ้ยใช่แล้วแพนด้าก็เป็นหนุ่มทางแท่งอ่ะ
ใช่เนี่ยกุ๊กกุ๊กเธอต้องหาคู่ให้แพนด้าแล้ว
อ๋อหาคู่เหรอแพนด้าต้องการหาคู่เหรอ โอ้จริงโอ้ยจริงฉันให้แพนด้ากลายเป็นหนุ่มเถือคาเรือนอ่ะอยู่ตัวเดียวอ่ะนานเกินไป โอ้ยโอ้ยงี้ต้องหาคู่ให้แหละโอเคไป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 
ไปแพนด้า
กลับบ้านเถอะ
ไปเลือกคู่ที่บ้านกูดีกว่าเร็ว บ้านนู้นไม่ได้เขามีเจ้าของแล้ว
พี่ครับพี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะคะ
ผมเจอหมาจรจัดด้วยพี่พี่จะเอาไปเลี้ยงไหม
หมาจรเหรอ
หมาจรจัดเหรออุ้ยอุ้ยหูเสื้อสีเขียวซะด้วย
ผมเจอมันอยู่ตามข้างถนนพี่
พี่จะเอาไหมไม่งั้นผมจะเอาไปย่างกินแล้วนะ
ย่างกิน ย่างน้องจะย่างหมาจรจัดกินเหรอ
อุ้ยแต่ต่างประเทศเขาก็นิยมอยู่นะกุ๊ก
เฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยมันไม่ใช่หมาดำที่ให้ความอบอุ่นในหน้าหนาวนะเฮ้ยเฮ้ยดูหน้ามันดิ
อุ้ยกุ๊กกุ๊กแต่ว่ามันเป็นตัวเมียนี่เอาไปเป็นคู่แพนด้าไหม
อ๋อจริงด้วยฤดูผสมพันธุ์แพนด้าก็กำลังเหงา
ใช่
จะได้ไม่ต้องหนีออกบ้านเฮ้ยเสียงพลุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนจุดพลุอยู่อ่ะเฮ้ยฉันว่า โอ้ยดูหน้าดิ หน้าตามันฉันว่ามันขี้เหร่อะแพนด้าน่าจะชอบอะไรที่มันสวยงามแบบว่าหมาที่แบบจมูกโด่งๆแบบตาฟ้าๆอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กเรื่องหน้าตาไม่ต้องห่วงไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเราจับมันแต่งได้
จริงเหรอ
ใช่
พี่โลมเราไปกินกันได้ไหมไม่ต้องให้พี่เขาแล้ว เอาไหม
เออ น่าสนใจนะ
เฮ้ยฉันว่าน้องเขาดูไม่อยากให้เราแล้วอะ
โอ้ยนั่นสิกุ๊กกุ๊ก
อ๋อฉันมีเงินเดี๋ยวลองเงินซื้อ
ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลยนี่รวย
ใช้เงินแก้ปัญหา
ใช้เงินแก้ปัญหานี้
รวย
น้องๆสองคนคะพี่กุ๊กกุ๊กว่าหมาพวกเนี้ยมันไม่อร่อยหรอกนะคะเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยค่ะไม่อร่อยหรอกนะคะเนี่ยอันนี้พี่กุ๊กกุ๊กซื้อละกันนี่อ่ะเอาไปเลยนี่อยากหาแฟนให้แพนด้าพอดีอะค่ะ
นั้นผมคิด100,000เลยพี่
อ้าวเฮ้ย100,000มันไม่แพงไปหรอคะ
โอ้ 100,000 อุ้ย ไม้นี้ไม่ได้เลยกุ๊กกุ๊ก เราต้องหลอกเด็ก
อ๋อหลอกว่า
มันเป็นกวางสัตว์สงวน
อ๋อ มันเป็นกวางนะคะสัตว์สงวนนะคะถ้าไม่เอาแค่นี้นี่ตำรวจมาจับเลยนะคะเอาไปเลยค่ะ
โอ้ใช่ อุ้ยใช่เขาหายไปไหนเนี่ย
ตำรวจมาว้ายคุณตำรวจมีคนจับสัตว์สงวนค่ะ
อุ้ยเขาหายว้าว
ได้พอนะสิได้พอเลย
โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวรีบเอาเข้าบ้านดีกว่าไปแต่งตัวแล้วไปเจอแพนด้า
อ๋อไป ใช่ไปเลยไปเลย
ไปแต่งหน้าสวยๆไป
ไปเลยไปหาแพนด้าดีกว่า นี่เลยกุ๊กกุ๊กอุปกรณ์ครบ
อะไรเหรอ
นี่ ที่ปัดคิ้ว
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
อ่ะ
ส่วนเนี่ยที่ปัดขนตา
โอ้ยมาเลยมาเลย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยก็ทำเลยอะ
นี่เขาต้องการความสวยนะน้องนะ
นี่ ความสวยนะนะอุ้ย นอนรอเลยเหรอ โอ้ยคิ้วโกร่ง
นี่ คิ้วโก่งดังคันศรนี่เพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า
โอ้ใช่และนี่เลยลิปสติกทาได้ทั้งตาและปาก
อ๋อ อ่ะโอเค
อ่ะเก็บให้
อ่ะ
อ่ะทากับโอ้ยแก้ม เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตกันแล้วสีแดงสีชมพูอ่ะ
ให้สีส้ม
สีส้มเป็นสาวเก๋ไงสาวเก๋
นี่ ดูดีไหมนี่เธอว่าแพนด้าเห็นแล้วจะปังไหมแพนด้าแบบช็อตเลยไหมเห็นแล้วแบบปิ๊ง
ปิ๊งเลย
จริงเหรอ อ่ะ
ปิ๊งจนหัวใจวายเลยกุ๊กกุ๊ก
เหรอ อุ้ยนั่นไงแพนด้ามาแล้ว
อุ้ย มาแล้วเจ้าบ่าวเรามาแล้ว
แพนด้า แพนด้ามาแล้วแพนด้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ช่วงฤดูผสมพันธุ์มาแพนด้ามา
นี่ ดู
อ่ะดูโอ้โห
ผ่านแล้วก็ผ่านไป เห็นไหมฉันบอกแล้วผ่านแล้วก็ผ่านไป